บอนสีสวยๆต้นนี้ค่ะ มีชื่อว่าตุ๊กแก ตุ๊กแกตัวนี้จะเป็นรหัส C นะคะ สีสันจะสวยเข้มแดงแป๊ดแดงตัดดำกระดูกดำๆชัดเจนมากๆค่ะ สีเดิมนะคะของตุ๊กแกตัวเดิมจะเป็นพื้นขาวแล้วก็กัดไล่โทนชมพูนะคะ ต้นนี้เป็นรหัส C ค่ะ ที่เขาผ่าแผงมาได้นะ สีจะเข้มมากมาดูกันใกล้ๆนะคะ พื้นใบ จะเปลี่ยนเป็นกัดสีแดงเข้มตรงบริเวณกระดูกค่ะ จะดำเข้มดำปิดปีเลย ขอบใบก็จะขึ้นสีดำชัดเจนนี่เป็นใบใหม่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆไล่เปลี่ยนสีเป็นแดงตัดดำสีสันสวยงามมากๆค่ะ พื้นเขียวๆเนี่ยแทบจะหายไปหมดเลยค่ะ ถือว่าเป็นไม้อีกหน้าหนึ่งนะคะ ที่มีความสวยงามมากๆค่ะ ท่านไหนชื่นชอบนะคะ ก็ฝากติดตามช่องบ้านสวนอันดาไว้นะคะ ถ้ามีจำนวนเดี๋ยวจะมาลงแบ่งปันในคลิปขายค่ะ ก็เป็นไม้อีกหนึ่งตัวสวยๆที่เอามาแนะนำให้รับชมกันค่ะ